แต่ด้วยพระคุณความรักความเมตตาของพระเจ้า ก็ทำในสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
เรื่องเล่าตีเก้า เรื่องดีๆเรื่องที่ให้ความหวังและผมนิติพัฒน์จะเป็นกำลังใจให้คุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าตัวเองเป็นคนอดทนเก่งไหมครับ ถ้าต้องให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ คิดว่าตัวเองอยู่ที่เท่าไรครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งในพระคัมภีร์ ที่ต้องรอคอยคำตอบจากพระเจ้าอย่างยาวนาน คนนั้นก็คืออับราฮัม พระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมว่า เจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรเจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วเจ้าจะเป็นพร เราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปแช่งคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้า อับราฮัมชื่อนี้เรามักได้ยินว่าเขาเป็นบิดาแห่งความเชื่อ พระเจ้าได้ดูแลชีวิตของเขาอย่างมากมาย ให้ทุกอย่างที่จำเป็นแก่เขา ในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องจ่าย มีบ้าน มีฝูงสัตว์ มีคนรับใช้ต่างๆ แต่มีสิ่งสำคัญมากๆ ที่อับราฮัมไม่มี นั่นก็คือเขาไม่มีลูก น่าเห็นใจเข้าใจไหมครับ ในชีวิตของอับราฮัมมีพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่มีลูกชายที่จะสืบสกุล แต่พระเจ้าก็สัญญาไว้กับอับราฮัมว่า จะให้เขามีลูกที่เป็นต้นตระกูลที่จะสืบเชื้อสาย โดยที่พระเจ้าเปลี่ยนชื่อจากอับรามเป็นอัมราฮัม ที่มีความหมายว่าบิดาของประชาชาติมากมาย พระเจ้าให้สัญญาว่าเขาจะมีลูกหลานมากมายเหมือนดาวบนท้องฟ้าที่ไม่สามารถนับได้ อับราฮัมได้มีภรรยาชื่อว่า ซาร่า พวกเขาก็หวังที่จะมีลูกที่จะสืบเชื้อสาย ในตอนกลางคืนเขาสองคนก็ออกมาดูดวงดาวด้วยความหวังว่าเมื่อไรพระเจ้าจะทำตามที่ได้สัญญาไว้ ในเวลานั้นความหวังของเขาก็ดูริบหรี่เหลือเกิน เพราะว่าสองคนนั้นเขามีอายุเกือบอีหนึ่งร้อยปีแล้ว สิ่งที่มีอย่างเดียวคือความหวังและความเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ เมื่อไรจะเป็นจริงสักที จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งมาหาพวกเขาที่บ้าน พวกเขาคิดว่าชายคนนี้ต้องเป็นทูตสวรรค์แน่ๆเลย จึงได้ต้อนรับดูแลเขาอย่างดี ชายคนนี้ได้บอกกับสองคนนั้นว่า ปีหน้าในช่วงเวลาเดิมนี้เขาอีกกลับมาอีกครั้ง ในเวลานั้นนางซาร่าจะให้กำเนิดเด็กตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ ในเวลาที่ตื่นเต้นเขามาถึงนางซาร่าได้คลอดเด็กชายตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ และได้ตั้งชื่อลูกว่าอิสอัค แปลว่าหัวเราะ เพราะว่าเราจะหัวเราะเวลาที่เรามีความสุข อับราฮัมกับซาร่า รักลูกคนนี้มาก เพราะเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่เขาทั้งสองนั้น คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง แต่ด้วยพระคุณความรัก ความเมตตาของพระเจ้า ก็ทำในสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ พระเจ้าก็ทำสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ เพราะอับราฮัมและซาร่า ต้องอดทนรอคอย การที่จะมีลูกสักคนหนึ่งก็อดทนรอคอยถึงยี่สิบห้าปี พวกเขามีลูกกันตอนอายุเกือบอีหนึ่งร้อยปีแล้ว เพื่อนๆคิดว่ามันไม่น่าเชื่อใจไหมครับ แต่พระเจ้าก็ทำให้เป็นจริง ถ้าวันนี้พี่น้องรอคอยสิ่งใด อย่าหมดหวังเด็ดขาดนะครับ เพราะคนที่เชื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแน่นอนครับ อย่ารีบร้อน อย่าอ่อนใจไปสักคนนะครับ พระเจ้ารักท่าน และทันเวลาในชีวิตของท่านเสมอครับ อับราฮัมได้พระพรอย่างไร พระเจ้าไม่ละทิ้งท่านไป และสมหวังในเวลาที่สมควรแน่นอนครับ